หรือนัดบุกเยือนอิปสวิชทาวน์คือการตัดสินอนาคตนะสตีฟคูเปอร์ แน่นอนครับว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทย ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่า สี่ทุ่มนะครับ ย้ำทุกท่านอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยที่ประเทศไม่ใช่ที่อังกฤษหรอกทั้งยุโรปแหละกับไทยเนี่ย มันปรับเวลา daylight แล้วนะครับเวลาที่หน้าหนาวอะนะครับมันจะบวกหนึ่งชั่วโมงอย่างเช่นที่อังกฤษเนี่ยปกติห่างหกชั่วโมงใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นห่างเจ็ดชั่วโมงนะครับแข่งเวลาเดิมที่อังกฤษแต่เวลาไทยมันจะดึกขึ้นอย่างเช่น ตอนนัดที่เราเจอแมนยูอ่ะ ตีหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าจากปกติเป็นตีหนึ่งสี่สิบห้าก็จะกลายเป็นตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกับนัดนี้ที่เราจะไปเยือนอิปสวิชที่พอร์ตแมนโรดนะครับแข่งขันเวลาเดิมคือ สิบห้านาฬิกาที่อังกฤษแต่ถ้าเป็นที่ไทยนะครับมันจะกลายเป็นสี่ทุ่มปกติสามทุ่มแต่มันจะกลายเป็นสี่ทุ่มมันจะดึกขึ้นนะครับ อ่ะก่อนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามและฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า นัดเยือนอิปสวิชอาจเป็นนัดตัดสินอนาคตสตีฟคูเปอร์นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับไม่มีใครสามารถรู้ได้กับผลการแข่งขันแต่ถ้า เอาเป็นแบบ ด้วยฟอร์มการเล่นด้วยตัวผู้เล่นด้วยมาตรฐานด้วยอะไรหลายๆอย่างถ้าเลสเตอร์หรือสตีฟคูเปอร์จะพิสูจน์เนี่ยก็ต้องเกมนี้ต้องสามแต้มกับอิปสวิชถึงแม้ว่าจะไปเยือนพอร์ตแมนโรดถึงแม้ว่าปีที่แล้วในแชมเปี้ยนชิพสองเกมเนี่ยเราจะไม่สามารถชนะอิปสวิชได้เลยเสมอทั้งสองเกม แต่ถ้าคุณอยากจะอยู่ในพรีเมียร์ลีก เกมนี้ต้องสามคะแนนครับและถ้าสตีฟคูเปอร์คุณอยากจะ save เก้าอี้ตัวเองด้วยเกมนี้ต้องสามคะแนนครับ นะครับไม่มีข้อแม้อื่นๆแต่อย่างใดนะครับ เข้าใจว่าฟุตบอลมันมีอุบัติเหตุได้อยู่แล้วมันแพ้ได้มันเสมอได้แต่ ด้วยมาตรฐานด้วยอะไรต่างๆถ้าเลสเตอร์ถ้าคุณอยากจะ อยู่รอดเกมนี้สำคัญมากๆนะครับในการไปเยือนอิปสวิชทาวน์ ผมบอกได้เลยว่าถ้านัดนี้นะถ้าสตีฟคูเปอร์ถ้าคุณเสมอหรือแพ้นะ เตรียมถูกปลดได้เลยเตรียมโดนปลดได้เลย จะช้าจะเร็วอะไรเนี่ยเดี๋ยวคูเปอร์ได้ต้องโดน นะครับแล้วก็ต้องดูวิธีการเล่นด้วยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า เอาพูดตรงๆเลยว่านัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกับแมนยูเนี่ยกลับมาเล่นแผนเดิมระบบเดิมแล้วมัน ไม่ได้เลยมันไม่ได้เลยจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคูเปอร์ถ้าคุณไม่เหมาะกับเลสเตอร์จริงๆ ต้องหาคนที่จะมาแทนสตีฟคูเปอร์ นะครับต้องหาคนที่เหมาะสมกว่าสตีฟคูเปอร์ เข้ามาเป็นกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง สิบนัดแรกเนี่ยที่เราคาดการณ์กันไว้ประมาณสิบสองคะแนนถ้าเลสเตอร์ชนะอิปสวิชโอเคมันจะไปต่อได้ นะครับก็สิบสองคะแนนตามที่ผมเองก็คาดไว้แต่ถ้าเกิดว่ามันแพ้หรือเสมอเนี่ย มันจะไม่ คือมันจะทำให้ โอกาสรอดตกชั้นไม่ได้บอกว่ามันเสมอแปลว่ามันจะตกชั้นหรอกแต่มันจะยากขึ้นนะครับปัจจุบันนี้เลสเตอร์อยู่อันดับสิบห้า นะครับอยู่อันดับสิบห้าเนี่ย ซึ่งมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นอย่างอิปสวิชทาวน์อันดับสิบแปดเนี่ยห้าคะแนนนะครับเลสเตอร์ปัจจุบันเก้านัดเก้าคะแนนชนะสองเสมอสามแพ้สี่นะครับอิปสวิชทาวน์เก้านัด ไม่ชนะใครเลยเสมอสี่แพ้ห้านะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สตีฟคูเปอร์คุณต้องไปจัดการคุณต้องไปแก้ ก็คือเกมรับ แม้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดกันตามตรงสตีฟคูเปอร์เนี่ยยิงประตูได้ทีมของเลสเตอร์เนี่ยยิงประตูได้ทุกเกมที่ผ่านมาในลีกแล้วก็บอลถ้วยมีแค่เกมเดียวที่ยิงไม่ได้คือเกมกับวอลซอที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่อันนั้นชนะจุดโทษในลีกคัพอะไรว่าไปแต่ มันแสดงให้เห็นแล้วว่า นะสตีฟเนี่ย คือ เกมรับของเลสเตอร์เนี่ยมีปัญหา เกมเจอกับแมนยูถ้าใครดูเนี่ยโอ้โห คือเกมรับนี่แบบ ยุ่ยเลยอะนะครับ ในต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สตีฟคูเปอร์ครับเกมกับอิปสวิชจะเป็นเกมที่ บอกได้เลยว่าเลสเตอร์จะไปยังไงถ้ากับอิปสวิชถ้าไม่ชนะ ถ้าเสมอหรือแพ้นะปลดได้เลยแล้วเกมกับแมนยูก็อาจจะให้แทนก่อนแล้วก็ หลังพักเบรกทีมชาติก็ไปว่ากันนะครับเพราะอะไรทำไมผมถึงอยาก ผมถึงต้องอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่อยากให้ซ้ำรอยเหมือนกับตอนแบรนดอน ล็อดเจอร์ที่เราลากยาวกันไป นะครับ ถามว่าผมเข้าใจสโมสรไหมว่ามีเรื่องค่าชดเชยมีอะไร เข้าใจอันนี้เข้าใจแต่ ตกชั้นมันมีค่ามากกว่านะครับการรอดตกชั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนโค้ชแล้วรอดตกชั้นได้มันมีค่ามากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับ เลสเตอร์ คุณต้องคิดอะไรบอร์ดบริหารคุณจะคิดอะไรจะอะไรต้องให้ เร็วนะครับต้องให้ เด็ดขาดและอย่าลากยาวเหมือนฤดูกาลที่เราตกชั้นเพราะถ้าเราตกชั้นไปปีหน้าหรือเราตกชั้นไปอีกมันจะไม่ง่ายเหมือนกับปีที่เราตกไปแล้วที่ยังมีแกนหลักอยู่นะครับ หลายๆคนน่าจะย้ายทีมอ่ะพูดง่ายๆเลยแมตต์เทอร์มันเซนแฮร์รี่วิงสเตฟี่มาวิดีดีอับดุลฟาตาวูนะครับ หลายๆคนก็น่าจะไปนะครับ วิลเฟรดเอดีดีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้อย่าให้ตกชั้นนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ คลิปวันนี้ก็มาวันที่หนึ่งพฤศจิกาขอให้เดือนนี้ทั้งเดือนเป็นเดือนที่มีความสุขของทุกคนและมันเป็นเดือนเกิดของผมด้วยก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกท่าน happy แล้วเจอกันแล้วเดี๋ยวไลฟ์หลังเกมเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ